ไพฑูรย์โพสีหรือมาเต่าอายุ 35 ปีเจ้าของหนังกลางแปลงขนาดเล็กบอกว่าตนชื่นชอบหนังกลางแปลงมาตั้งแต่เด็กโดยการนำเทียนมาจุดที่หน้าปากขวดเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ใช้กระจกใสเขียนข้อความหรือวาดรูปมาวางให้แสงส่งภาพหรือข้อความไปที่จอหนังซึ่งทำมาจากกระสอบปุ๋ยสีขาวคล้ายกับการฉายหนังตะลุง
ความกว้างอยู่ที่ 17 นิ้วเองคุณผู้ชมครับ
ก็มีความชื่นชอบโดยคือมันเป็นความรู้สึกในวัยเด็กครับผมแล้วก็เอามาเก็บมาจำลองเป็นสิ่งครับผมสร้างเป็นจอเล็กๆขึ้นมาอย่างของผมเนี่ยอย่างนี้จะเป็นนั่งร้านเวทีครับจำลองมาจากคล้ายๆเวทีดนตรีอะไรประมาณนี้จะมีนั่งร้านถอดประกอบได้เหมือนจริงทุกอย่างแล้วก็
ครับผม ครับ ฮะ โอ้
มีฮอนตู้เบสแล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมครับผม
ครับ
คือจำลองมาจากของหนังใหญ่ในวัยเด็กครับทุกคนจะมีความเป็นในวัยเด็กก็คือว่าประสบการณ์จาก การที่พ่อแม่พาไปดูหนังพาขี่คอไปดูหนังพา คือชอบหนังกลางแปลงอะไรประมาณนี้ครับแล้วทีเนี้ย เก็บเอาความทรงจำเหล่านั้นนะเอามาเล่นนี้โดยสื่อระบบพวก Facebook ทำให้เราเห็นหลายๆคนว่าเอ้ยมันมีความคิดเหมือนกันเล่นเหมือนกันมีความอะไรเงี้ยมันเหมือนกันก็เลยทำให้เรามาพบกันในทางสื่อทางเฟซ
โอ้โห เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วสนุกไม่แพ้จอใหญ่เลยล่ะค่ะ แม้จะเป็นสเกลเล็กย่อส่วนแบบนี้แต่แสงสีก็จัดเต็มนะคะ เห็นแบบนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ กว่าจะครบทั้งกองหนังแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาประดิษฐ์เป็นเดือนเลยล่ะค่ะ
ไม่ต่างจากสมชายพานสร้อยมือฉายหนังรุ่นเก่าที่ต่อยอดนำประสบการณ์ร่วม 40 ปีในกองหนังจอใหญ่ มาใช้กับงานออกแบบโมเดลหนังกลางแปลงจิ๋วของตัวเอง ในนามสมชายภาพยนตร์ราชบุรี รับทั้งงานโชว์งานจ้างหนังจิ๋วจริงจังถึงขนาดซื้อลิขสิทธิ์หนัง หวังให้คนรุ่นใหม่รู้จักและช่วยกันอนุรักษ์หนังกลางแปลง
ถ้าจะเป็นหนังใหญ่อะนะมันจะเริ่มแบบ ถอยออกถอยออกเพราะอะไรมะเพราะว่าอะไรมะ มันพูดยากอะนะเจ้าภาพบางคนก็อยากจ้างหนังจอใหญ่อะ ใจเขาชอบก็มีนะแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นที่ว่า มันเปิดดังมากก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แต่ว่าไอ้จอเล็กเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอะไรหรอกคือหนึ่ง ทำมาคือสร้างขึ้นมาแบบไม่ให้มันสูญหายไปเหมือนหนังจอกลางแปลงว่าจะได้มีหนังกลางแปลงอยู่
การที่ใช้โปรเจคเตอร์มันก็ดีอย่างสำหรับหนังจิ๋วเมื่อก่อนเนี่ยมันทำเล่นกันก็คือฉายไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นระบบฟิล์ม แต่พอมามีโปรเจคเตอร์ เราก็สามารถที่จะฉายมีตัวได้เมื่อก่อนทำเล่นกันก็คือไม่มีตัว
อันนี้คือลำโพงตู้ลำโพงเนี่ยคือแบบดั้งเดิมไหมหรือยังไงฮะ
ใช่ครับเป็นรุ่นใหม่ครับเป็นสามารถโมเดลเปิดได้จริงเลยครับ
วันนี้เปิดได้ด้วย
เปิดได้ครับ
เอกลักษณ์ของโรงหนังคุณพี่ครับพี่ชาวของพี่
เน้นแสงสีเสียงครับ